โอ้ เอาสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านทุกๆคนครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงได้อพี่น้องเด้อยาวเลยสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16เด้อพี่น้องเด้อกันยา เป็นตัวเลขแนวทางของปู่ดำคำหมื่นครับผมเนาะ FC ลูกหลานเพิ่นถือกันหลายอยู่พี่น้องเนาะผู้ใด โทรหาเพิ่นกะ แม่จะเบอร์โทรเบอร์ใดแม่จำได้บ่ล่ะ
002
โทรไปหาครับผม
002แล้วบัดนี้ยังว่ามันเป็นลืมเบอร์โทรเจ้าของมัน
<laughs> เอาพวก
<laughs> ลืมเบอร์โทรเจ้าของเนี่ยเติมเนี่ยไม่คิดก่อน โอ้00เป็นไปบอกหมายเลขบัญชีไปขอโทษ มันบอกติดปาก
<laughs>
FC แล้วนี่
เพื่ออยากโทรหาคุณแม่
0080บัดนี้
ฮะ
080
080
002
002
7389
7389พี่น้อง ใครอยากโทรหาคุณแม่โดยตรงสายตรงเลยพี่น้องเด้อ ปู่ดำคำหมื่นเนาะติดต่อคุณแม่ได้เลยเนาะ
คุณโทรสายตรงสิได้สามตัวคืองวดต้องหันล่ะโค้งสุดท้าย
ก็จะได้ 3ตัวว่าสั่น
โค้งสุดท้ายคืองวดต้องหันเด้อ FC
ติดต่อคุณแม่ไปได้หรือว่าอยากถามอหยังมีอหยังส่วนตัวอยากถามก็โทรไปหาคุณแม่ได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเอามื้อนี้เฮามาติดตามแนวทางรัฐบาลไทยครับผมงวดประจำวันที่16กันยายนได้อพี่น้องเด้อ เนาะไข่มาต่องวดเลย เนาะมาฟังน้ำกันเป็นจังไดฝันดีจังได หลังจากได้โชคได้หมานได้ทั้งบนทั้งล่าง งวดที่ผ่านมา ครับผมแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาหาไอ้เมียยังตัวเนาะมา
มหาเฮงครับ
หาเฮงพารวยจ้ะ
เอาพี่น้องเนาะมาติดตามแนวทาง
แม่ก็ฝันดีและล่ะแต่ว่าก็ บ่ทันมั่นใจโค้งสุดท้ายยังเอาคักๆเนาะ FC เนาะ
โอ้แต่ว่าก็ฝันแล้วต้องงวดแล้วเป็นบ่แม่
เออ แม่นว่าบ่หันก็ทูบๆก็แตกสามตัวโตด นำเด้อ
อ่ะ
FC ก็ได้บัดนี้93ก็ดอก94ผู้ใดเพิ่นตัดซื้อผู้ใดเพิ่นให้493ก็ให้
แม่
3ให้593ก็ให้ผู้ใด FC ตัดซื้อเพิ่นก็ถืออยู่ดอก
โอ้แม่ให้593 594
จ้าตัดซื้อก็ถืออยู่4ก็ไอ้493ก็ให้
ครับโอ้
นั่นล่ะเลขแง่น่ะ
โอ้ครับผม
990ก็ให้ FC ก็ไปตัดซื้อ660จ้ากับช่องมหาเฮงนั่นล่ะเราตัดให้น่ะ เออแล้วฉลาดแล้วก็ตัดให้ 960มันก็ไปถือโต๊ดกัน
อ่า ครับผม
ล่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลยมาเข้าฝันนั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินไก่มันสิฮอดวันพุธแล้วเด้บัดนี้
อืม เฮ้
เพิ่นอยากกินไก่กับเหล้าอีกแม่ก็สิได้ไปเลี้ยงเพิ่น
เอาแม่จะเลี้ยงทุกวันพุธบ่
แม่น
โอ้อยุพุ
เป็นบ่แม่นมื้อเช้าเป็นนกมาเคาะมาแล้วนกมาฮ้องแต่เช้าแล้วสิมาทวงติ
เอาแม่จะเลี้ยงอันทุกวันพุธอยู่ภูมิหน้าแม่นบ่แม่
จ้ะ แม่นทุกวันพุธบัดนี้ FC โอนเงินมาแล้วบัดนี้เพิ่นเป็นนกมาฮ้องบอกแล้วเด้มื้อเช้านี่อยากกินไก่ซะได้บุ
โอ้เพิ่นมาฝันว่าอยากกินไก่
FC ก็บ่ถือหลายดอกเพิ่นก็โอนมาให้บ่หลายปานใดพอได้ซื้อไก่นั่นล่ะ
เออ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 
จ้ะ
ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้อง
ผู้ถือบางคนก็บ่ทันโทรมาเป็นบางคนนั่นน่ะ
อืม
บัดนี้เลยหลับฝันไป
ครับ
ฝันว่าเลขออก ต้องงวดแล้วเด้
ว่าเลขออกเลย
แม่นคือ คันใจโตก็คือสิมาแม่นคักก็ทุกงวดนะคือสิจังก็ทุกงวดแหม
โอ้ฝันว่ามันออกแล้วเลย
นะ ฝันว่าเลขออกแล้ว
โอ้พี่น้อง
ฝันว่าเลขออกแล้วเด้อ
เอาไผที่ติดตามคุณแม่ได้อพี่น้องเด้อฟังคักๆคือฝันตองหมดเลย
เออ
อืม
มันสิเลขสิมีเก้าอีกนะ
โอ้ เก่าวันนี้ตีแม่
ฝันว่าเลขออก995
995
จ้ะ
โอ้วันนี้ไก่ตัวนี้
995นะจ้ะ เอาหกตัวบ่จ้ะ
โอ้ ได้ฮอดหกตัวผมบ่แม่
แม่นมันหันมันก็เข้าหกตัวได้ล่ะมันไอ้นี่ฮะอันมัน199ขึ้นก่อนนะแม่นเด้อ
อืมมาหาแห้งแม่
มหาเฮงแม่ก็ปล่อยไป990ดี199ขึ้นก่อนแม่ก็ได้หกตัวกันไหนซั่น
โอ้ โอ้
วันนี้แม่ก็ได้หกตัวอีกแล้ว
เอาหกตัวพี่ตัวได้แม่
99อันมันหันแม่ว่า99เนี่ย
995ครับ
995อ่ะ บัดนี้ก็เป็น3
ครับ
50
350
จ้ะ
350995
ให้ FC ตัดซื้อ995กับ350ต่างหากเด้อ
อืม
นั่นละ995ก็ตัดซื้อ ไปหาซื้อเลขลอตเตอรี่ไว้เด้อตัวหน้าตัวหลังแล้วก็ เอาไอ้หยังกัน50นั่น
อืม
อาจสิมารัฐบาลเพราะว่าปล่อยไปทางประเทศไปนำ5005
อื ม
เพราะว่าตอนนั้นถือต้องวดกับเลขตัวนี้ล่ะ
ครับผม
995แล้วก็ไอ้350บ่บางหัน
ครับผม350995
ว่าเลขปู่ดำมันสิมาเหยียบใส่แต่อยู่ในบ้านแม่นี่นะ
ครับ
มันสิบ่ไปไส เพิ่นเหยียบใส่บ้านเลขที่เราเด้บางหัน0660น่ะ
อืม โอ้
วันนี้เพิ่นสิรถใหญ่ก็ออกเบิดแล้วเพิ่นสิเหยียบรถใหญ่เพิ่นไปเหยียบใส่ต่างประเทศ3ตัวแล้วเนาะ 395บางหันเพิ่นก็เหยียบใส่เลขธูปให้เขาตรงบ้านเลขที่ 6006วันนี้เพิ่นสิมาเหยียบใส่รถมอเตอร์ไซค์เด้อบัดนี้
ครับ ครับผม โอ้
รถมอเตอร์ไซค์มันจับ เฮงคือกันจ้ะ
อืม
อันล่ะฝันแล้วฝันว่าเรามาบอกนี่ล่ะ
อื
ว่าเลขออกแล้วเด้ออยู่มอไซค์มึงว่าจังซี่ล่ะ
ม ที่
จ้ะ คือแล้วส่งต้องหวัดเลยตอนนั้น5395ก็ให้ต้องหวัดเลยจ้ะ
เลข เลขออกแล้วเด้ออยู่มอเตอร์ไซค์
แม่น
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ตัวใดแม่แม่
ก็5ไอ้5250นี่ล่ะจ้ะ
เอา
มันเป็นเลขล่างเด้จ้ะได้ปล่อยรัฐบาลไทยแต่ว่าเลขง่ายได้6ตัวอยู่เลข6ตัวน่ะได้เลขอันบนน่ะได้6ตัว
อ่า
อันนี้เลขล่างน่ะมันได้5005มันออกอยู่มอไซค์มึงนำเด้อว่าจั่งซี้
โอ้ โอ้
อ่ะ สิให้บนล่างนำนะจ้ะให้6ตัวบนแล้วก็ให้ล่างอีก05 50น่ะ
โอ้ล่างให้05
นั่นล่ะแล้วมาห้องบอกเรียกออกแล้วเด้อ6ตัวอยู่มอไซค์มันก็สิเป็นเลขล่างแล้วก็ว่าสิไป
อ่า โอ้แต่ว่ามอทะเบียนมอไซค์คือ05
จ้ะก็ตรงกันกับเลขบน6ตัวคือเก่านั่นล่ะ
อืม
จับซื้อสลับกันไปมาเอา
โอ้ อันว่า305ติแม่ อืม
แม่น 350มันเพิ่นสิโดดไปหม้องนั้นหม้องนี้จั่งซี้ล่ะ อันโค้งสุดท้ายอันคักจับมือแม่ไปใส่เลขเลยตรงสุดท้ายงวดบ่หัน
อืม
งวดเมื่อวานเนี่ย
ครับ
FC โทรมาเพิ่นฮ้องให้ว่าซื้อเลขบ่ได้มีแต่จ่ายครึ่ง
โอ้
แม่ก็คาแต่เว้ากับ FC บ่ทันได้ปิดสาย FC ตำปังหงายหลังตึงเลย
ก็ตามเนื่อนเลยเจ้
ตำทะเบียนบ้านพยาบาลอยู่บุรีรัมย์เมื่อวานไปส่งจากการพี่น้อง
<laughs> โอ้
194
อืม
ทะเบียนหัวแตกเลย โอ้
อื
FC โทรมาก็ว่า
ม
อัดเลยอัดเลย94แม่ว่าจั่งซี้
อืม
อันละ
อืม
เพิ่นก็ได้กันหลายอยู่
อื
เพิ่นสิมาให้ตอนนังเว้นเพิ่นก็ให้ปู่ดำน่ะมันบ่ได้
ม อืม
อันโค้งสุดท้ายบ่ได้ถ่ายทำนะอันจ้า
ครับผม
แต่โค้งสุดท้ายมีอีกเด้อวันนี้เด้อแสง
อืม
FC คักๆอยู่
เอา อ่า อันนี้คือตองหวดได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง คุณแม่ปู่ดำเพิ่นเนาะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็รอตัดเชือกอีกโค้งสุดท้ายกันแล้วกันพี่น้องเนาะแต่ว่ารัฐบาลไทยวันที่16เนี่ยพี่น้องเด้อกันยายนนี่ก็คือ ถ้า6ตัวพี่น้องให้ตัดเอา350 995เนาะคุณแม่ให้ตัดเด่นเนาะก็คือ995 350แล้วก็2ตัวเลขมอเตอร์ไซค์ว่าสั่น ปู่ดำว่าท่วงทะเบียน ก็ลงท้ายด้วย5005นี่แหละพี่น้อง เนาะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC เอาชุดต่องวดของ ปู่ดำเพิ่น เนาะเพื่อมีโชคมีหมานำกันพี่น้องเนาะเบอร์โทรก็โทรหาคุณแม่ได้ในคลิปนะที่เพิ่นบอกมานั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อ เอาจังรอโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะจะหรือว่าโค้งกลางๆห้าเพื่อฝันดีก็จะได้มาแจ้ง
จ้าจ้า
FC อีกครั้งหนึ่ง
กลางๆก็มี
ครับผม
ชั่วโมงก็มี
เพราะว่าอาจจะลืมให้ไว้หลายลืมซ้ำพี่น้องดัง จักหน่อยดังมากนี่บ่เนี่ยนี่มีโอกาสดังมากเลยสำหรับของคุณแม่นี่
มันต่องวดเลยนะเพราะเราที่เขาบอกต่องวดเขากันเนี่ย
น่า เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาได้พี่น้องเด้อ เอา
อยากให้เจอกันทุกคน
ขอบคุณคุณแม่หลายๆครับผม
จ้า
เอาสุขๆมันๆลำๆด้วยๆครับผมเนาะ สวัสดีครับเนาะนี่คือแนวทางชุดต่องวดของปู่ดำคำหมื่นได้พี่น้องเด้อคุณแม่เพิ่นให้เขามาลักษณะนี้ล่ะ6ตัวพี่น้องเอาพิจารณาเอาให้เป็นแนวทางเท่านั้น เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามเป็นกำลังใจครับทางช่องครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ